บริษัทเทคโนเมดิคอลจำกัดมหาชนหรือ ที เอ็ม แนะนำหน้ากากอนามัยทางการแพทย์แบบคล้องหู ยี่ห้อ Medical Face Mask ทำจากวัสดุเส้นใยสังเคราะห์ สาม ชั้น ชั้นกลางเป็น membrane filter ทำจากวัสดุเส้นใยสังเคราะห์ชนิด Melt Blown ยี่สิบห้า แกรม มีประสิทธิภาพการกรองแบคทีเรียได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นนอกและชั้นในทำจากวัสดุเส้นใยสังเคราะห์ชนิด Spunbond ยี่สิบแปด แกรม สามารถป้องกันการซึมผ่านของเหลวและเลือดจากภายนอกและภายใน นอกจากนี้แล้วยังป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และละอองต่างๆได้มากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และบุคคลทั่วไปที่จำเป็นต้องใช้เพื่อป้องกันเชื้อโรคและละอองต่างๆจากภายนอก เป็นหน้ากากอนามัยที่ออกแบบให้ขอบด้านบนมีโครงลวด ปรับให้กระชับเข้ากับใบหน้าและคางได้ง่าย สวมใส่สบายไม่ระคายเคือง สายคล้องหูเป็นยางยืด ยืดหยุ่นได้ดี สายยึดแน่นและไม่หลุดออกง่าย มีมาตรฐานการทดสอบการยึดแน่นตามมอก ผ่านการทดสอบมาตรฐานโดย เอส จี เอส อาร์ ยู อี อี และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย และได้รับการรับรองจากสำนักงานอาหารและยา ขนาดบรรจุ ห้าสิบ ชิ้นต่อหนึ่งกล่อง บรรจุภัณฑ์ได้มาตรฐาน มีถุงพลาสติกห่อหุ้มภายในกล่อง
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ร้าน TM Care Shop โทรศัพท์ ศูนย์สอง เก้าสามสาม หกหนึ่งหนึ่งเก้า ต่อ แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์สอง ติดต่อผ่านช่องทาง ไลน์ แอด แอท ที เอ็ม Care Shop และ Facebook Page หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม แคร์ช็อป ดอท คอม เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา